ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง แป๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Make Up บี ทู นะฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเกี่ยวกับการแต่งหน้าเงาะ
แต่คนเขาไม่สงสัยหรอกแต่อยากรู้ใช่ไหมเรามีอะไร
ที่มาว่าเรามีอะไร <laughs> ไม่ต้องมีอะไรมีเครื่องสำอางก็แต่งหน้าได้แล้วฮะ
โอเค เอามาโชว์เลย
วันนี้ก็จะมารีวิวกับไอเนี่ยแปรงแต่งหน้าเห็นไหมฮะ แม่ทำไมกล้องเราไม่โฟกัสนะ
เครื่องปรับออฟฟิศ
มันไม่โฟกัสเลยเลยเลย โอเคนี่ก็จะเป็นสภาพแปรงดังที่เห็นนะคะ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ ข้างหลังก็จะเขียนว่า เดี๋ยวแบบ เขียนว่า Make up Blood นะฮะ ที่เหลือก็เป็นภาษาจีน เราอ่านไม่ออกนะอาจดู อาร์โค้ดไปแทน อ่าเรามาแกะกันเลยจะบอกว่าแปรงอันนี้มันใช้ดีมากๆเลยนะ เมื่อกี้ลองแกะออกมาดูขนก็ค่อนข้างนุ่มเบย นี่เดี๋ยวออกมาดูทีละแปรง อันแรกเป็นแปรงปัดตา ฮะ ก็นิ่มมากอ่ะ มันนิ่มมาก นี่เดี๋ยวให้ดูลายก่อน อย่ามาโฟกัสหน้าฉันสิ โอเคนี่ ฮะ เป็นแปรง อันต่อไป อ่า เราไม่ทราบว่าเป็นแปรงอะไรอ่ะอันเนี้ย มาจ๋านี่เป็นแปรงอะไรอ่ะ มาม่า มาม่า แป๊บนะฮะ ไม่รู้อ่ะ เราจะใช้ปัดคิ้วแล้วกันนะฮะก็ขอเรียกว่าแปรงปัดคิ้วเนาะ
มันมี blush on มีอายไลเนอร์มี
นะฮะ กับแปรงต่อไป แปรงปัดหน้าหรือปัดแก้ม อันเนี้ยนุ่มมากจริงๆ ให้ดูลายอีกทีนึง แสงมันสะท้อนมาก นะ นุ่มมากๆ ชอบ ต่อไปเป็นแปรงเบลนนะคะ จึ๊บ อ่า แปรงเบลนสีขาว ต่อไปเป็นแปรง อันนี้เป็นเอาไว้แบบจัดทรงคิ้วก่อนเขียนคิ้วแล้ว อันนี้ก็ไว้ปัดคิ้วให้มันดูฟุ้งๆ เอามาหวีผม